สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวรวมนักเตะดาวตกในอังกฤษแต่กลายมาเป็นดาวจรัสแสงในอิตาลีเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เราเก็บรวบรวมนักเตะที่เคยดับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษและไปปังกับกันโซเซเรียอาอิตาลีนะครับจนทำให้พวกเขาเหล่านี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งโดยเราได้เอานักเตะที่ยังเล่นอยู่และอยู่ในยุคในตอนนี้นะครับที่กำลังเฉิดฉายอย่างโรเมโอลูกากูนะครับจากเอเวอร์ตันไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแรกๆก็ดูเหมือนจะดีแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดและเป็นอินเตอร์มิลานทีมนี้เนี่ยแหละครับที่ดึงตัวของเขาไปและด้วยมือกุนซือยอดฝีมืออย่างอันโตนิโอคอนเต้ก็ไม่ยากครับที่จะทำให้นักเตะคนหนึ่งกลับมาโด่งดังได้อีกครั้งด้วยการลงสนามนะครับทุกนัดให้กับอันโตนิโอคอนเต้ทำให้โรเมโอลูกากูนะครับกลายเป็นดาวซัลโวของลีกทันทีและได้แชมป์กันโซเซเรียอานะครับกับอินเตอร์มิลานสุดท้ายนะครับก็เป็นสิงห์บลูเชลซีทุ่มเงิน 95 ล้านยูโรเพื่อดึงกองหน้าร่างใหญ่คนนี้มาร่วมทัพนะครับหลังจากนั้นก็เป็นมหากรรมของเด็กผีนะครับที่ย้ายไปชุบร่างทองบ้างที่ลีกอิตาลีนะครับทั้งอาจารย์ยังรวมไปถึงอเล็กซิสซานเชสนะครับกับเปียโนของเขาที่ต้องออกจากแคมป์ผีไปนะครับทั้งนี้ยังรวมไปถึงคริสมอลลิงที่ย้ายไปโรม่านะครับและพี่ไม้ของเด็กผีนะครับก็ชิงตัวหลักได้เลยทันทีเช่นเดียวกันกับเอริกมาคิทยานะครับที่ก็ย้ายซบโรม่าเช่นกันแล้วถ้าหากจะถามว่ามีนักเตะของทีมอื่นๆอีกไหมที่ย้ายไปบอกเลยว่ามีนะครับซึ่งนักเตะจากถิ่นลอนดอนของสิงห์บลูก็ไม่น้อยหน้าไปจากผีแดงแมนยูสักเท่าไหร่นะครับเมื่อนักเตะไม่มีที่ลงในสนามนะครับหรือว่าอยากหาความท้าทายใหม่ๆสิงห์บลูทีมนี้นะครับก็พร้อม import นักเตะของพวกเขานะครับเพื่อไปชุบร่างทองที่กันโซ่เช่นกันอย่างที่เราเห็นเลยนะครับนั่นก็คือบังโมซาร่าตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับที่เดอะครอปรักมากที่สุดในตอนนี้เลยนะครับก็เคยฟอร์มตกกับสิงห์บลูมาแล้วและเป็นฟิออเรนติน่านะครับดึงตัวบังโมแบบยืมตัวไปอยู่กับทีมได้ครึ่งซีซั่นเพียงเท่านั้นและเป็นที่โรม่านะครับที่บังโมได้ระเบิดฟอร์มเทพจนเข้าตาของทีมชั้นนำในอังกฤษนะครับอย่างหงแดงลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินนะครับซื้อนักเตะชาวอียิปต์คนนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีแทมมี่อับราฮัมไปโรม่าอัลโบโรโมราตานะครับไปยืมตัวกับแอตเลติโกมาดริดในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่จะไปร่วมทัพม้าลายยูเวนตุสนะครับฟิคาโยโทโมริย้ายไปเอซีมิลานดาวิเดซัปปากอสตานะครับย้ายไปซบอัตตาลันตาและเปโดโรดิเกรสนะครับที่ย้ายไปแบบฟรีๆที่ลาซิโอโดยทั้งหมดนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในตัวอย่างของนักเตะที่ฟอร์มไม่ดีในลีกอังกฤษแต่พอได้ย้ายไปอิตาลีบอกได้เลยว่าแต่ละคนชุบร่างทองเป็นที่เรียบร้อยและนี่ยังไม่นับรวมวอยเชสนี่นะครับผู้รักษาประตูของยูเวนตุสที่เสียตำแหน่งให้กับปีเตอร์เช็คในถิ่นของเดอะกันเนอร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลและองเด ฟองซัมโบอองกิสตานะครับที่ย้ายไปแบบยืมตัวจากฟูลแลมที่ตกชั้นไปอยู่กับนาโปลีและกลายเป็นตัวหลักทันทีที่ไปเลยนะครับจากที่เราไล่เรียงมาทั้งหมดนะครับนักเตะเหล่านี้ล้วนมีชื่อเสียงเรียงนามกันทั้งนั้นด้วยลีกอังกฤษนะครับที่เล่นฟุตบอลกันแบบดุดันถึงลูกถึงคนและระบบทำทีมของโค้ชแต่ละทีมนะครับที่แตกต่างกันไปอาจจะทำให้พวกเขาเหล่านี้นะครับไม่อาจเฉิดฉายจรัสแสงก็เป็นไปได้นะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเมื่อต้องเป็นดาวตกในอังกฤษแต่กลายเป็นดาวจรัสแสงในอิตาลีหากมีข้อมูลตกหล่นตรงไหนไปนะครับทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพื่อนๆแฟนบอลนะครับคิดเห็นกับนักเตะเหล่านี้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมแชร์เรื่องราวนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของท่านได้ดูด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนกับเพจ Full Time Thailand สวัสดีครับ